มาถึงเรื่องโลกออนไลน์นะคะที่กลายเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะคะเมื่อตำรวจจับกุมคนร้ายแก๊งผิวสีนะคะที่ลวงบอกรักเหยื่อออนไลน์ค่ะคุณผู้ชมคะต้มตุ๋นสาวชาวไทยสูญเงินล้านไปนะคุณผู้ชมวันนี้นักข่าวของเราติดตามเรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
จดหมายรักออนไลน์ลวงตุ๋นเงินล้าน ถือเป็นภัยอันตรายที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีการสื่อสารแบบไร้พรมแดน ที่คนร้ายสารพันสรรหาวิธีมาต้มตุ๋นเหยื่อ โดยคนร้ายส่วนใหญ่จะเป็นชาวต่างชาติเชื้อสายแอฟริกา ปลอมโปรไฟล์เป็นหนุ่มผิวขาวหน้าตาดีมาตีสนิทกับเหยื่อ ผ่านช่องทางต่างๆ ทั้งโปรแกรม LINE Facebook และเมื่อเหยื่อตายใจจะชักชวนให้ลงทุนก่อนตุ๋นเงินหนีหายไป ทีมข่าวพบว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา พบหญิงไทยถูกหลอกลวงด้วยวิธีการนี้หลายราย และมาแจ้งความกับตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยตัวเลขความเสียหายคาดว่ามากกว่า 100 ล้านบาท ล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลาง สามารถติดตามจับกุมคนร้ายได้ 2 ราย เป็นชาวไลบีเรีย อ้างตัวเป็นนายพลชาวแคนาดา มาต้มตุ๋นหญิงไทย พร้อมยึดของกลางเงินดอลลาร์ปลอมอีก 1,250,000 US ดอลลาร์
ให้สื่อมวลชนเนี่ยช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ ก็บอก บุคคลต่างๆที่ถูกติดต่อโดยชาวต่างชาตินะครับในการหลอกลวงเนี่ยนะฮะบางครั้งในหน้า Facebook หรือในหน้าเว็บไซต์เนี่ยอาจจะไม่ให้พวกเขานะครับอาจจะเป็นคนรูปหล่อเป็นนายทหาร นะครับให้ดูมันเกิดความเชื่อถือนะครับ ในการพูดคุยกันนะครับในการสนทนาแล้วก็หลอกให้ผู้เสียหายหลงเชื่อนะครับโอนเงินไปทำธุรกิจอยากจะมาแต่งงานด้วยอยากจะกลับมาอยู่เมืองไทยแต่ว่ายังเข้าไม่ได้ติดปัญหาต่างๆนะครับก็ขอให้เอาโอนเงินมาให้ก่อนจะได้นะครับนำเงินเข้ามาได้นะครับ
แม้การหลอกลวงลักษณะดังกล่าวจะเผยแพร่ผ่านสื่อในหลายช่องทาง แต่ก็ยังมีเหยื่อถูกหลอกลวงปรากฏให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นทางที่ดีที่สุดคือทุกคนต้องมีสติ และอย่าหลงเชื่อคำหลอกลวงที่ไม่อยู่บนหลักของเหตุและผล สุพจน์ กล่อมดวงจันทร์ถ่ายภาพ กันตพล บุ่งหวายทีมข่าวอาชญากรรม รายงาน